หายใจออกยืดขาซ้ายออกไป หายใจเข้ายกอกและหายใจออกพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวแขนวาง45องศา ถูกต้อง ยกเบาะขึ้นมาเอง เยี่ยม หนูทรงตัวไม่ได้เพราะหนูต้องเอาเบาะออกไป45องศา ยกขึ้นเยี่ยมค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง เยี่ยมมากยกนับสามอดทน นับสี่และห้า เปิดเท้าออกมาพลิกกลับ หายใจเข้ายกอกและหายใจออก หยิบกล่องมา ลงไป ตรงก็ได้มีเยอะแยะไป ใช่ ไป เท้าเอวก่อนเมื่อหาสมดุลเจอแล้วค่อยกางแขนเจอเท้าเอวก่อน หาสมดุลเจอกางแขนเลย ยกแขนขึ้นมา
ยกแขนขึ้น
เหยียบ one two three four and five พลิกกลับ หายใจเข้ายกอก และหายใจออกเอาขาคู่กัน step เป็นอย่างนี้ เราฝึกกับคุณตุ้งหมดปัญหา พอมีกล่องแล้วรู้สึกมันง่ายขึ้นอย่างนี้นะ
ก็โอเคอ่ะมันยึดมั่นดี
ยึดมั่นเหรอ
ใช่
เหรอพอฝึกได้ก็ติดใจเพราะเราฝึกจากยากไงพอฝึกจากยากพอมาง่าย
อ่ะ ใช่ พอมาง่ายปุ๊บมันสบายเลย
มันสบายเลยแล้วพี่ตุ้งนะคะรู้สึกว่าสบายไหม
นะสบายขึ้นอ่ะจริงบอกตรง
ไม่ยากทีนี้อาจารย์ต้องการอาสนะนี้นะคะ
ไม่ยากเลย ถ้าทำกับมือเองเลยนะ
โอเคนะคะโอเคเหมือนเดิมเราจะวาดมือพนมสูงเหมือนเดิม วางแขนข้างลำตัว
วางแขนข้างลำตัว
หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกยื่นขาซ้ายออกไป หายใจเข้ายกอกหายใจออกกระสอบขวาพลิกหน้าย่อหลังยืด จิกไปเท้าด้วยจิกไปเท้าด้วยจิกไปเท้า พลิกไปเท้าหลังจิกดูใบเท้า ของคุณตุ้งจิกมาเยี่ยม one two three four five ตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหน้าไปคู่ขาหลังสู่แพงโก้ งอศอกจัตุรังคา upward dog down dog and another side หายใจเข้ายกขาขึ้นมาไว้ด้านหน้าระหว่างมือ พร้อมดันลำตัวขึ้นสู่วิรัตตาสนะ หายใจออกพลิกศอกซ้าย ศอกซ้ายจ้ะเอ้ยใช่ ค้างท่าไว้นับหนึ่งจิกปลายเท้าหลังเยี่ยม นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ วางมือเต็มยกขาหน้ามาคู่ขา งอศอกจัตุรัส Upward dog Down dog and child pose ก่อน เป็น step ไป จะได้ไม่งง
อาจารย์อยากให้ไปได้อย่างนี้นะคะพออย่างนี้เสร็จใช่ไหม
ทำโค้งมุขขาใช่ไหม อ๋อใช่อาจารย์จะสอนอยู่นี่ไงแต่อาจารย์ให้ take a break ก่อนเพราะอันนี้มัน
โอเค
hard โหด
ใช่ใช่
แต่ step อนุบาลนะ
ค่ะ
step อนุบาลต้องวางเข่า ไปขามันไปไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
เข้าใจไหมคะมันต้องวางเข่าแล้วเอาบล็อกมาวาง
อ๋อ
เข้าใจไหมนี่คือการเทคนิคเป็นทักษะการสอนอนุบาล ถูกต้องค่ะ วางเข่าด้วยสิคะ
เข่าลงข้างล่าง
วางเข่าด้วย มันแล้วแต่ซ้ายขวา วางก่อนนะคะเมื่อหาสมดุลเจอค่อยดึงขาขึ้นเข้าใจยังคะโอเค
ไม่ก็ยากอยู่นะ
ยาก
ยากนะไม่
ไม่งั้นอาจารย์
ใช่ไก่ไก่กากานะ
ถ้าอาจารย์ก็สอนแบบดิบๆแล้วสิอ่ะ
อ๋อวางก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็ยกขาขึ้น
ใช่ขัดอย่างนี้ถูกต้องค่ะ
แล้วมือ
มือระนาบไปหู
นั่นแหละ
เห็นไหมคะ
ไม่ใช่ง่ายๆนะ
มันบิดมหาการมหากาพเป็นไงคะคุณตู้
ยากนะ
ยากอยู่
ยากใช่ไหมคะ
หงายหลังนะ
ยากมากโอเคจาก another side
ใส่
สไลด์ไปเลยก็ได้สไลด์ก็ได้
another side ยกขาขึ้นมาอ่ะ อ่ะ ใช่ถูกต้อง
เอาเข่าลงก่อนนะเอาเข่าลงก่อน
เข่าลงก่อนจะได้ไม่ตึงเกิน
ไม่งั้นทำไม่ได้หรอก
เมื่อหาสมดุลเจอจิกขึ้น เยี่ยมโอ้โห
อ๋อ
เห็นไหมคะ
ยาก
ใช่ one มันจะยาก
หัวหายไปทางไหน
two ถูกต้องแหละที่มันจะปิดขึ้นมองสู่เบื้องบน four and five เห็นไหมคะมหากาพย์ไหม
ยากอยู่
ยากค่ะ
ไม่ใช่เห็นง่ายๆนะไม่ใช่ทำได้นะคุณ
โอ้ อาจารย์ยังทำไม่ได้เลยอาจารย์ถึงต้องเอากล่องมาช่วยแล้วให้เอาเข่าช่วยไงประสุทำสิประสุทำจวบทำ ทีนี้คุณตุ้มเข้าใจแล้วคุณตุ้มก็สอนจวบจอยก็สอนประสุ ให้เขาวางเข่าก่อน
อาจารย์ดูแต่อาจารย์ดูสองคนนั่นแหละอาจารย์ดูทัน
จิกปลายเท้าไว้ อ่ะ ใช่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 
อาจารย์ก็ทำเหมือนกันมือพี่ยังไม่ถึงเลยนี่ต้องสองอันต้องสองอัน
ใช่ ไม่ถึงใช่ไหมเห็นไหมประสุก็ว่ายากสองบล็อกเลยประสุว่ายากไหมล่ะ
ยากใครว่าง่ายอ่ะ
ใช่แต่คุณตู้เก่งนะได้บล็อกเดียว ถูกต้องอย่างนั้น
อย่างนี้ไหม
อย่างนั้นเลยค่ะคุณตู้ทำได้เลยนะคะสองบล็อกค่ะนี่จะได้รู้ถึงการลึก
สองบล็อกยังไม่ถึงเลย
เยี่ยมประสุ one two ทำไป ที่ หนูจิกปลายเท้ายกเข่าขึ้นสิลูกเจ้าเอ้ย
ดูพี่นะ
four อยู่ดูประสุ five ประสุเก่ง อ่ะคุณตู้ลองนับคุณสุทำมาสองบล็อก
เพราะว่าปัญหามีเข่าด้วยไงมือด้วยไงของพี่
อ่ะจำไว้ให้สองบล็อก
ยังไม่เข้าใจมือกับหัว อาจารย์ทำให้ดูหน่อยมือกับหัวไงก้มไปยังไง
ฮะ มือกับหัว ก็นี่ไงมองผ่านใต้รักแร้สู่เพดาน
หัว
อย่างนั้นเลย
อ๋อ มันเลยลงอ๋อ
อ่ะ อ่ะ ถูกต้องค่ะก็เก่งจังอ่ะอย่างนั้นเลยจ้ะอ่ะแค่นั้นพอแล้วแล้วปล่อยให้การเวลาพัฒนาไปพระสุเก่งมากค่ะสวยมากเลยเยี่ยม one
โอ๊ย
two
จะล้มแล้วนะ
เยี่ยมที่ห้าละละ four and five สุดยอดเลย
โอเคไหม
จับ
แต่ว่าต้องใช้สองอันนะอันเดียวไม่ถึงเพราะว่าเข่าเนี่ยมันไม่อำนวยไง
เยี่ยม อ่ะ เอาสู้
ไม่เหงื่อเลย
อะไรเหงื่อ
เข่าไม่ได้เข่าพี่ไม่อำนวย
ไม่ต้องฝึกอะไรมาก
แค่นี้ก็เหงื่อแล้ว
ไม่สูบเหงื่อไหลสักนะ
เนี่ยเต็มเลย
สุดยอดเลยแต่ยากนะ
แล้วขาสั่นอยู่ไม่เห็นเหรอ
แต่ยากนะ
ไม่ใช่ว่าง่ายนะบอกแล้วเห็นมันง่ายไหม
ยากอาจารย์นะทำทีไรก็ตะคริวกินด้วย
ยากไหม ยากไหมเออแล้วเธอดูแล้วมันง่ายไหม
มันเกรงมันติดแค่ มันบิด
ง่ายใช่ไหมแต่เวลาทำแล้วทำได้ไหม
อ่ะไม่ผิด ทีนี้
เออ
โคมุขา
โอเคโคมุขา โคขาแบบไหน
ก็นี่ไงคะหนึ่งมืออ้อมขาหนึ่งมืออ้อมเอวนะคะ
อ๋อโอ้
เราจะไปวางไว้ตรงนี้ก่อนเราไปวางไว้ตรงนี้ก่อนจำไหมคะอุทิตาตีโกนาสนะจากนั้นเราค่อยเอามาทำโคมุขา
ค่ะ
พอทำโคมุขาปุ๊บเนี่ย เราจะ เห็นไหมคะงอเข่าก่อนพอเราทำโคมุขาแล้วพลิกบิด เห็นไหมคะโอเคมา
เอ้ยด้วย
ถูกต้องถูกต้องนะคะชัว
เขาถึงแล้วพี่ยังไม่ถึงเลย
หล่อนเลิศ หล่อนเลิศไหม หล่อนเครียด
พี่ยังไม่ถึงเลย
แต่ว่าเขามีความพยายามจริง
หล่อนเลิศ
เออ
ๆสุดยอดสุดยอด
ไม่ตัวเขานิ่มด้วย
แบบว่า
ของพี่ยังไม่ถึงเลย
แกยาก
แบบว่านักเรียนเก่าชิบหาย
เนี่ย
ที่ซ้ายแล้ว
เมื่อกี้เราทำให้เขาดูครั้งเดียวเขาทำได้
ใช่
ไว้พริบดีอ่ะมา
อ่ะโอเคลุกขึ้นก็เดี๋ยวหมดพลัง
เริ่มเดี๋ยวหมดแรงก่อน
อ่ะเริ่มจากหัวใจปิยมัสการแค่วางแขนข้างลำตัวพอ หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกยืดขาซ้ายออกไป โอเค หายใจเข้ายกอกหายใจออกหนึ่งมือวาง ด้านในนิ้วโป้ง มือนี้ อุทิตาตีโกนาสนะ วางข้างใบหู ค้างท่านับหนึ่งเหยียดเท้าไปให้ลึกๆหน่อย นับสอง แต่ป้าสุไม่ฝืนนะคะเก๋ๆนับสาม
ก็เจ็บมันเจ็บไง
นับสี่ และห้าจากนั้นโคมุขาหนึ่งมืออ้อมถูกต้องดูเยี่ยม เยี่ยมมากเลยค่ะแล้ววิ่งพลิกมาพลิกข้อเท้าส้นเท้า ถูกต้องค่ะอย่างนั้นเลยค่ะส้นเท้าตั้ง พลิกข้อเท้าพลิกปลายเท้าสนานกับเพดานเยี่ยมมาก
โอเคไหม
วัน
อาจารย์
เยี่ยมค่ะ
โอเค
เยี่ยมค่ะอย่างนั้นเลยค่ะ two 3 four and five กลับมาตามองต่ำวางมือเป็น โอเคยกขาหน้าไปครึ่งขาหลัง
ไม่สไลด์เหรอ
งอศอกจับหลังขา upward dog down dog หายใจเข้ายกขาขึ้นมายกขาซ้ายมาไว้ด้านหน้าดันลำตัว อ่ะ ดันลำตัวขึ้นสู่วีรพัตตาสนะเป็น step ดีกว่าจะได้เหนื่อยเยอะๆหน่อยและหายใจออก หนึ่งมือวางพื้น หนึ่งมือละหน้าไปหูแล้วบิด
ว้าย
ตำแหน่งมือแล้ว
นี่ใช่ไหม
มือ
ถูกไหม
ใช่ one two three stand by นะคะ four and five โอเค อย่างนั้นเลยค่ะคุณลุงยอดเยี่ยมมากอ่ะเจอเลยหนึ่งมืออ้อมขาสิลูกหนึ่งมืออ้อมเอว แล้วจิกไปเท้าพลิกหมุนข้อเท้ากลับมาอย่างนั้นเลยค่ะค้างท่านับหนึ่งเยี่ยม นับสอง นับสาม นับสี่ และห้ากลับมา ยกขาหน้าไปคู่ขาหลัง งอศอกจตุลังคา up dog down dog and side pose ที่เราจะมาคิด step ถัดไป
อาจารย์คิดไปก่อนนะ เรา take a break ก่อน
ได้